ไงครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ครับจะมาเล่น Roblox นะครับ
เอ้ยกดอันแรกมาแล้ว
นี่
เฮ้ยเฮียกล้องอยู่นั้นนะ รอแป๊บหนึ่ง
อยู่
ใครซื้อหมูเตะมา
เดี๋ยวไปรับ
มาปลูก
สูตรต้ม
ไหน
สวัสดีแล้ว
เฮ้ยกล้อง
ฉันอยู่ตรงนี้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเริ่มใหม่นะครับแป๊บหนึ่งนะเฮียกล้องอยู่ไหน
เขา ฉันยืนอยู่ข้างๆแกเนี่ย
ว่า ไหน
เนี่ย
นี่ ไหนวะ
อ๋อว้าว
อย่ากระโดด ไปไหนวะ
แกอยู่ไหนอะฉันยืนอยู่ตรงนี้ฉันยืนอยู่จุดเริ่มต้น
อยู่ตรงบันได
นี่
อยู่ตรงบันไดอย่าไป
ไอ้โจอยู่บ้านโน้นเหรอมาอย่าง
เฮ้ยอยู่นิ่งๆบ้างสิ
เพราะว่ายางให้มันหนาเชือกฟัง
ตรงที่ เจอแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวผูกไปตรงบันไดเล็ก
อืม
ตามมาอยู่นี่
ตามมานะ
คนที่กำลังวิ่งหา นี่ไงมาแล้วจะวิ่งจะผ่านทำไม
ฮะ เออ
เราจะเปิดตัวอย่างนี้ ขึ้นมา
เอาฟูอยู่ไหนอะ
ก็อยู่บนนี้ไง
บนนั้นเหรอ
เฮ้ยหันหลังหันหลัง
ผมไปซื้อไม้พวกมันกินเหรอ
หันหลัง แล้วมองมาข้างบนน่ะ
เขาฟูขึ้นได้นะครับ ไป อ่ะเขาฟูขึ้นได้นะครับทุกคนเราก็ขึ้นได้
นี่ เก๋ เก๋
ลิงอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วนะ
ได้โจนั่งรถเมล์มา
คุณอยู่ไหนทาย
แกอยู่ไหนอะเขาโอ้ฉันมาโอ้พระเจ้า
Oh my god แมปนี้ก็บอกว่าเล่นแล้วชอบ
แกอยู่ไหนอะ
เฮีย ไปอยู่ไปมันติดตามผู้มาอยู่นี่อยู่ตรงบันไดล่าง
เดี๋ยวฉันลงไป
ล่างบันไดเนี่ยตรงนี้ไปไหนเนี่ยไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ลงมา อยู่ล่างบันไดไหนเนี่ยโอ้ยตกมาได้ไงเนี่ย
ว้ายว้ายจะดูหมดทีม
ตามฟูมาอยู่หลังเนี่ย
ไม่มีเดียมาแล้วเหรอเดีย
เดีย
เนี่ย
ไม่ได้แอดเดียไม่ได้ชื่อนี้ตามมา
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เดียอยู่นั่นเองอยู่นั่นนะมานี่มานี่
มานี่ทำไม ไหน ไหน
แล้วแกอยู่ไหนอะ ฉันอยู่บนตึกสูง
จะสูงขึ้นไปได้ไง
ขึ้นได้ดูนี่ไม่เชื่อดู
เฮ้ยขึ้นตึกสูงภายในวิหนึ่งตรงนี้นะ
แล้วใคร
ดู
เอามาแข่งมาแข่งมารอที่หน้าตึกสูงเลยมาแข่งกัน
นะ
เดี๋ยวเพิ่งมายังไม่ถึงเวลาเริ่มเดี๋ยวเพิ่ง มายืนนักกิจอาฟูมายืนหน้าเริ่มได้1 2 3ไป
หนึ่
ไป ขึ้นอะ
งสองสาม หนึ่งสองสามกูไปเร็วกว่ามึง
ว่ายว่ายว่ายไอ้ฟูเราจะดูดิ
เชี่ยเลย พูดถึงแล้ว
ฮะเขาฟูชนะนะครับผู้ชม
ตึก เฮียต้อง กระโดดลงไปแล้วเจออันสีเขียวไหม
กระโดดแล้วอะกระโดด
กระโดดลงไปกระโดดลง
กระโดด
กระโดดลงกระโดดสิกระโดดไม่เป็นหรอมึง
กระโดดไง
ก็ เอา
วะ
ทำให้ตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน ทำให้ตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่โอ้ยค้างอีก เช็ดเด้อ
ขึ้นจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
เฮ้ยลงลงกระโดดลง
จะขึ้นน่ะ
กระโดดลงอย่าพึ่งอย่าผู้สอน เนี่ยผู้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย ขึ้นมาได้ก่อนเนี่ยกล้องเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่งกระโดดลง
เราแข่งกันใหม่ไหมรอบที่หนึ่งเขาผู้ชนะรอบที่หนึ่งรอบ
ลง ไม่ นี่เดี๋ยวจะมาอย่ากล้องขึ้นเลย ขึ้นหายไปปิดทิ้งนี่
เรามาผจญภัย
ผมนี่ เจอเข้าแล้วนี่ไง
ว้ายเย็ด ใครลงไปถึงก่อนคนนั้นชนะ
ใครลงไปถึงก่อนไปเลย
กระโดดตึก <laughs> เกมกระโดด จะลงไปแล้วนะจ้าเด็กเด็กเวอร์เดิ
ไหนอะ
นเดิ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 น
ต้องอยู่ตรงจุดที่ใกล้ถึงพื้น อยู่จุดนี้อยู่จุด
ฉันอยู่บนจุดจะอยู่ตรงนี้
อยู่ไหน เฮ้ยไปทำไมตรงนั้น ใครบุ่งตกกันอยู่
เออ
มานี่เลย
ลงไปแล้วจะลงไป
ทุบทูหลาฮุบ
อาฟู โอ้ยังไม่สวัสดีคุณผู้ชมเลยนะอาฟู
ว้า อยู่ไหนวะตึกกู สวัสดีครับท่านผู้ชมในโอกาสเข้าประเทศดูเหมือนเดิมครับกลับเข้ากล้องครับ นี่ โอ้โหต้องกระโดดลงไปอีกไอ้เหี้ยไอ้สัส
อ๋อ
ล้อเล่นนะครับ
เด็ก
พุ่งแล้ว ตายแน่
นี่ไงแก
เดี๋ยวจะเกิดตรงไหนเดี๋ยวรอ
ฉันอยู่นี่ฉันเจอนั่นมาแล้ว
อยู่ตรงบันไดใช่ไหม
งั้นเราอย่างนี้เรามาแข่งขึ้นตึกดีกว่าขึ้นตึกนั่น
ไม่ มาแข่งว่าใครจะมาแบบมีวิ่งเร็วที่สุดไหม
มาใครขึ้นตึกสูงใครขึ้นได้ก่อนคนแรกคนนั้นผู้ชนะ
เฮียกล้องไม่แป๊บนึง
ครั้งนี้จะ
เฮียกล้องอยู่ไหน
ครั้งนี้ห้ามโกงฉันอยู่ตรงตึกสูง
ตึกสูงข้างบนเหรอ
นะ ไม่ใช่หน้าตึก แล้วเริ่มเป็นได้ยัง
เริ่มหนึ่ง
แกยังไม่มาเลย
สามมาแล้วไง เนี่ยไปแล้ว
อย่าโกงนะห้ามโกงอย่าต้องขึ้น
ถึงแล้ว
ไอ้แกะก็มูโกงอะ
เขาใช้นี้วิ่งเนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็ว เดี๋ยววิ่ง
ไปแล้วมันไปด้วย
อยู่ฝั่งไหนวะ นี่ ฝั่งหน้าตึกเหรอ
นี่แกโกงแค่โกงแกคืนบ้าง
ผู้ใช้ที่วิ่ง เอ้ย
นี่ฉันก็ถึงแล้วเหมือนกัน
ไม่เขาใช้ที่วิ่งเว้ย
จะไปเอ้าจะลงไป
เฮียกล้องเขาฟูแอบอยู่ไหนทาย
อยู่นี่ใช่ไหมฉันลงไปแล้ว
เฮียกล้องให้ทายว่าฟูอยู่ไหน
แกลงไปแล้วไง
ยังอยู่ข้างบน
ฉันลงไปแล้ว
อย่าเพิ่งกระโดด
ฉันลงมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะขึ้นบนไปได้
ได้
โอ้ยไปด้วย
ใครจะกล้ากระโดดบ้างแบบลอย
โอ้กล้าสิวะ เอ้ยฉันลงมาแล้วก็ฟูมาเจฉันลงมาแล้วก็ฟูเนี่ยฉันลงมาแล้ว
ตอนนี้ฟูอยู่บนตึกสูง50ชั้น
เลยได้จริงก็ลงมาดีก็ฟูได้จริงก็ฟู
ครูอยู่ 50,000ชั้นเลยนะ
ฉันขึ้นมาถึงแล้วจ้าก็ฟู
50,000ชั้นน่ะมันยากแต่เขาจะลงไปภาย10 วิได้
ฉันลงก็ลงได้เหมือนกันแหละก็ฟู
ฮึบ
นี่ไงฉันลงมาได้แล้ว
แล้วว่าฟูลงไง
ลงในบ่อเขียวบ่อ
เข้าฟูรู้ แต่ว่าทำไมเมื่อกี้เห็นในกล้องกระโดดทำไมเข้าฟู วิ่งเร็วสูงสุด เอ้าทำไมเขาตกไปเลย ฮึบเฮือ ช่วยไม่ได้แล้ว ฮึบ เฮียก็ไม่เห็นแล้วฟูหรอกเข้าไปอยู่ในตึก
ฉันอยู่บนตึก
ให้ทายฟูอยู่ไหน
ฉันบินไปบินมาบินมาบินไป
เดี๋ยวจะเจอว่าฟูบนตึกเดี๋ยวฟูจะเฉลยว่าฟูแอบไว้ตรงไหนเมื่อกี้
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวฟูไปนี่มาแล้ว
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยไปไหนวะ
ฉันลงมาแล้วจ้า
ลงทำไมขึ้น
เออมือเขาขึ้นไปดีกว่าปะ
อ้าวแล้วทำไมฟูลงมา
ฉันก็จะขึ้นมา
เปิดแอร์เปิดพัดลม
น่าจะตกลงนะ
ฉันมาเอาหน้าพร้อมกันเลย
ก็
เราจบรายการได้ยังไงไปแล้ว
พูดซ่อน ให้ถ่ายว่าฟูอยู่ไหน
โอ้อยู่นั่นเอ้าตกเออจะตกอ่ะอยู่นั่นนะ
อยู่นั่นไหน
อยู่ตรงนี้
มันล่องหนอยู่ ไหน
อยู่ตรงนี้ แกอยู่ตรง
ไหน
นี่ไงแกอยู่ตรงนี้ฉันรู้แกทำตุ้ม
ไม่ได้เอาไป
เอาฟูอยู่
ว่าไปแล้ว
มันจะไปแตะขอบ
ว้า
เนี่ยฟูไปแตะตามฝันแล้ว
ได้เอ้ย
หล่นลงมา พระสุธาดิ นี่พระสุธา
ฉันตกพระสุธานะจ้าพระสุธา
หล่น ลงพระสุธา อุ้ยทำไมฟูบน
พระภูฉันลงมาไงดีอะ
เฮ้ย ก็กระโดดไม่ได้ด้วย เฮียก้องก็ต้อง ตามมา
จบรายการไหนจบจะจบหรือยัง
ก็ฟูวิ่งเร็วที่สุดในโลก
จบไหมภูจะจบไหม
เอาได้เลยนะ
หยิบโทรศัพท์มาได้อยู่ตรงนู้นน่ะ ลงมาแล้ว
หยิบทำไมมา มีผีให้หยิบ
จะต่อ อามันกินเยอะ
แล้วเขาไปโทรศัพท์มา
จะลงไปได้ลงไปแล้ว
เน็ตไปเล่นได้
จบหรือยัง
จบแล้ว
สำหรับวันนี้จะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ